สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆนะครับผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับวันนี้มานอกสถานที่นะครับ ออยู่ที่ เอส ซี นะครับห้างศูนย์พระเครื่อง เอส ซี สายใต้นะครับ เป็น อ่าเป็นตลาดนัดนะครับมีทุกวันจันทร์ วันพุธพฤหัสศุกร์นะครับนี่วันนี้ผมได้เต่าหลวงพ่อเงินนะครับเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปลุกเสกไว้ให้นะครับแล้วก็นอกจากพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาจอบเล็กจอบใหญ่นะครับพระเนื้อผงเนื้อดินต่างๆก็มีเต่านะครับที่เล่นหากันสากล นะครับนี่เล่นหากันเป็นสากลนะครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อโลหะนะครับสองสี่ห้าหนึ่งนะครับก็เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งที่ ทันหลวงพ่อเงินเสกนะครับวันนี้ผมจะให้ดูเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับวิธีสร้างก็เหมือนกันกับพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเลยนะครับ นี่ นะฮะอันนี้คือตัวที่ที่มีบัตรนะครับ นะฮะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวนี้นะครับที่ที่อยู่ในบัตรนี่ อ่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆซูมให้ดูนะฮะนี่ เป็น พระหล่อโบราณนะครับมีช่อนะฮะหักช่อแล้วก็ตะไบเก็บ นะครับผมวิธีสร้างนะครับวิธีทำ ใช้หุ่นเทียนนะครับแล้วก็ตุ๊ดตู่กดลายกระดองขึ้นมานะครับขนาดก็จะมีทั้งเล็กใหญ่กลางแล้วก็ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ วิธีแยก หานะครับซื้อหาวิธีแยกเก๊แท้ก็ให้ดูวิธีสร้างเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูความเก่าของเนื้อหาเป็นหลักนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนื้อหาเนี่ยครับ เนื้อหาเนี่ย จะเหมือนพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเลยนะครับผมนี่ฮะ อืมพอดีวันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับก็จะไม่ค่อย แสงเสริงอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงแต่พอดูได้ฮะเนี่ยฮะเนื้อหาของ พิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเป็นยังไงเต่าเป็นแบบนั้นเลยครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมย่อนิดนึง เวลาเราซูมเข้าไปดูเนี่ยครับพวกคราบขี้เบ้า ความลึกคมความเก่าของเนื้อนะครับ พวกนี้งานเก๊ทำไม่ได้นะครับพวกงานความเก่านะฮะ เห็นไหมฮะ ดูตามซอกนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อหาจะย่น เป็นพระที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกความเก่าความ เนี่ยฮะพวกสนิมใครพวกนี้ คราบเบ้าคราบบล็อก เห็นไหมฮะ พวกนี้สามารถแยกได้นี่ รอยตะไบครับ นี่ฮะ ตัวนี้ถือว่ายังสวยนะฮะผิวไฟยังมีอยู่เลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูตัวอื่นบ้างครับ เห็นไหมฮะเนื้อหาจะใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับ พวกคราบบล็อกคราบเบ้าสีดำๆที่อยู่ตามซอกนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ กี่ตัวกี่ตัวก็จะเหมือนกันแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ดูคราบสนิม นี่ฮะส่องให้ดูชัดๆค่อยๆดูช้าๆใจเย็นๆนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ท้ายก็จะมีเดือยหักช่อเหมือนกัน นะครับนี่ เนี่ยฮะตามที่เป็นซอกเป็นอะไรเงี้ยครับ จะมีความเก่าของซอกไม่โดนสัมผัสไม่โดนมือนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่เห็นคราบขี้เบ้าไหมครับ นี่ครับพวกนี้ใช้แยกแยะพิจารณาเก๊แท้ได้เลย นะครับ นอกจากความเก่าสีสันเนื้อก็จะเป็นเนื้อเดียวกับพิมพ์ชิตาเลยครับเป็นเหลืองอมเขียวอย่างที่เขาว่ากันนะครับ นี่นะฮะ ตามซอกนะฮะภาพขี้เบ้าพวกนี้ติดลึกมากทนมากนะครับ เนี่ยฮะ ไอตัวนี้ยังมีน้ำทองอยู่เลย นี่ พวกนี้เล่นหากันหลายหมื่นนะครับผมถ้ามีก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับส่งมาได้เลยครับ นี่ แล้ว ดูแท้ราคาพอคุยกันได้นะครับพอไปพอมาผมวิ่งไปรับซื้อถึงบ้านเลยนะครับใครมีลองส่งมานะครับ นี่ฮะ วิธีสร้างเหมือนกันฮะกับพิมพ์นิยมพิมพ์ชิตาเลยนะครับก็เป็นหล่อโบราณแล้วก็เทเหมือนกันนะครับเทดินไทยเหมือนกัน นี่ พวกนี้ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกครับแล้วก็เล่นหากันเป็นมาตรฐานสากลนิยมนะครับผมราคาก็หลักหมื่นหลายๆหมื่นนะครับแล้วแต่ความสวยนะฮะ อย่างนี้เมื่อเช้าซื้อมาก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ขายก็ สามหมื่น กว่าบาท นะครับ ก็นี่ อ่าฮะ ตัวนี้สวยหน่อยก็ซื้อ สามหมื่น กว่านะครับขายก็เกือบเกือบ สี่หมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีช่องว่างพอได้คุ้มค่าน้ำมัน นะครับ พี่พี่อยากจะแบ่งปันก็ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ฮะ มีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ